10 เรื่องราวสุดพีคที่มีการเปิดเผยในภาค Egghead จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับภาค Egghead นั้นได้จบไปแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีข้อมูลต่างๆ มากมายที่ถูกเปิดเผย วันนี้ผมก็เลยรวบรวมนะครับ 10 เรื่องสุดพีคที่มีการเปิดเผยในภาค Egghead จะมีอะไรบ้าง จะมีเรื่องที่คุณนั้นชื่นชอบหรือคิดว่าพีคที่สุดหรือเปล่าอย่าลืมนะครับรอรับชมกันได้เลย และเหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่เรื่องแรกกับการเปิดตัวครั้งแรกกับความสามารถของเหล่า 5 ผู้เฒ่า เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวสุดพีคและกันสำหรับในภาค Egghead นะครับที่เราได้เห็นการเปิดตัว 5 ผู้เฒ่าแบบจัดเต็ม เพราะก่อนหน้านี้นะครับ5ผู้เฒ่ายืนเยี่ยวของเรานั้นเนี่ยเราก็เห็นนะครับยืนเต๊ะๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเก่งไม่เก่ง เพราะแต่ละคนนั้นก็ต้องยอมรับแหละครับว่าก็แก่คาวปู่เลยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอมีการเปิดตัวก็ถือว่าเก่งแล้วก็เทพนะ อย่างเช่น ทางด้านของเซนเจกเซียแซทเทิลอย่างเงี้ยเปิดตัวมานะครับโหเป็นแมงมุมยักษ์พลังความสามารถก็โคตรเก่งแล้วก็โคตรเทพเลยนะครับอีกทั้งนะครับยังมีชีวิตความเป็นอมตะอีก และยังสามารถ summon นะครับให้เหล่าห้าผู้เฒ่าคนอื่นนั้นมุ่งมานะครับที่เอเคได้มาเป็นการเปิดตัวแบบโคตรจะเทพเลยนะครับและจริงๆนะโคตรน่ากลัวเลยนะกับการต่อสู้กับเหล่า5บุคคลที่มีพลังระดับท็อปของเรื่องอีกทั้งนะครับยังมีชีวิตความเป็นอมตะอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าพวกลูฟี่นั้นรอดมาได้เนี่ยเข้าขั้นปาฏิหาริย์เลยนะก็คือถ้าไม่ได้เอเมดในการช่วย ก็ยังมองไม่ออกเลยว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นจะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างไร ไปต่อที่เรื่องที่ 2 มีการเปิดเผยว่าพลังผลปีศาจนั้นมีชีวิตจิตใจและเลือกผู้ใช้ สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับเกี่ยวกับความสามารถพลังผลปีศาจคือก่อนหน้านี้เราก็คิดว่านะครับก็คือคนเนี่ยฟลุกไปเจอพลังผลปีศาจแล้วก็คว้ามันมาแล้วก็กินมันไป แต่ปรากฏว่าเวก้าพังก็ระบุแล้วว่าทางด้านพลังผลปีศาจนั้น มันเหมือนมีชีวิตนะครับเพราะมันนั้นจะเลือกผู้กินนะครับมันเหมือนเป็นพลังเนี่ยที่ดึงดูดให้คนคนนั้นเนี่ยมากินหรือมาคว้าพลังผลปีศาจนั้นๆและพลังผลปีศาจนะอย่างเช่นสายโซออนอย่างเนี้ยมันมีชีวิตจิตใจและสามารถครอบงำผู้ใช้ได้หากผู้ใช้นั้นไม่สามารถ control สภาวะจิตใจของตนเองได้นะครับจึงทำให้เนี่ยบางคนเนี่ยอย่างเช่นพลังผลปีศาจสายโซออนตื่นปั๊บก็จะมีความเกรี้ยวกราดกว่าปกตินะครับเพราะไม่สามารถควบคุมความสามารถพลังผลปีศาจได้นี่เป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่ผมว่าโอเคเลยนะมีการเปิดเผยในภาคนี้ว่าพลังผลปีศาจนั้นมีชีวิตจิตใจ ไปต่อเรื่องที่ 3 มีการเปิดเผยว่าตระกูลเนเฟตาลีของวีวีนะเนี่ยอย่างลิลลี่นะครับเป็นผู้ที่กระจายโพเนกิฟไปทั่วโลกณปัจจุบันนี้ สิ่งหนึ่งนะครับที่พวกเรานั้นสงสัยว่าโพเนกิฟเนี่ยมันถูกกระจายไปทั่วโลกได้อย่างไรเมื่อ 800-900 ปีก่อน แต่ก็มีการเปิดเผยแหละครับว่าเดิมทีแล้วนะครับตระกูลเนเฟตาลีนั้นเนี่ยจะต้องเป็น1ใน 20 กษัตริย์ แต่อยู่ดีๆนั้นก็เลือกนะครับที่จะไม่เป็นและนะครับลิลลี่เนี่ยก็คือเนเฟตาลีลิลลี่ในตอนนั้นเน่ยเป็นคนนะครับที่กระจายโพเนกิฟไปทั่วโลก และนับได้ว่าเป็นศัตรูนะครับต่อท่านอิมนะครับจึงทำให้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเลยว่าตระกูลดีตระกูลนี้นะครับก็คือตระกูลเนเฟตาลีเนี่ยนับว่าเป็นตระกูลดีนะเป็นศัตรูต่อพระเจ้าอย่างอิมขนาดนั้นนะครับและทำไมยังสามารถเหลือรอดจนได้จนถึงทุกวันนี้คืออิมยังเก็บเอาไว้อะให้อยู่นะครับถึงยุคของราชาคอบบ้านะครับหรือวีวีในปัจจุบันนี้ เปิดเผยที่เรื่องที่ 4 มีการเปิดเผยว่าแฮควานดีซาโลนั้นยังมีชีวิตอยู่ หากใครจำกันได้ซาโลเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เราคาดว่านะครับน่าจะตายไปและจากเหตุการณ์โอฮาร่านะครับที่มีบัตเทิลคอร์แต่ปรากฏว่ามีการเปิดเผยว่าทางด้านซาโลนั้นยังรอดชีวิตนะและปัจจุบันนี้อยู่ที่เอลบาฟนะครับแล้วก็เป็นคนที่รวบรวมข้อมูลต่างๆจากโอฮาร่านั้นเอาไว้นะครับที่เอลบาฟนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับที่ได้รับการเปิดเผยมาจากภาคเอ็กเฮดแล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่ 5 มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวของจอยบอยว่าจอยบอยนั้นนับได้ว่าเป็นโจรสลัดคนแรกของโลกและเขานั้นนะครับเป็นผู้ครอบครองพลังผลปีศาจนิกะความเก่งความเทพของจอยบอยนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะช่วงระยะเวลาตลอด100 ปีในยุคสมัยของเขานั้นไม่มีใครนั้นสามารถโค่นล้มเขาได้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าความพ่ายแพ้ของจอยบอยนั้นคืออะไรแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเขานั้นเป็นผู้เริ่มต้นละกันกับคำว่าเป็นโจรสลัดและเขานั้นเป็นผู้เริ่มต้นสงครามซึ่งปัจจุบันนี้มหาสงครามนั้นก็ยังไม่ได้สิ้นสุดไปต่อที่ 6 มีการเปิดเผยนะครับอาวุธชิ้นสำคัญของฝั่งรัฐบาลโลกคือเซราฟิมนั่นเองนะครับโดยเซราฟิมนั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยต้นแบบจากเหล่าบรรดา7เทพโจรสลัดนะครับก็เราเห็นเลยว่าเซราฟิมนั้นเก่งมากๆเลยนะครับมีการยัดความสามารถนู้นความสามารถนี้นะครับโดยเป็นความสามารถของเวก้าพังโดยเราเห็นได้ชัดเจนว่านะครับนอกจากความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วนะครับยังมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่ดีด้วยและสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือเชื่อฟังนะครับผู้ใช้ไม่แปลกใจเลยว่าเซราฟิมนั้นจึงเป็นอาวุธที่สำคัญของฝั่งรัฐบาลโลกที่ถูกสร้างมานะครับเพื่อเป็นจักรกลสังหารโดยฟังคำสั่งนะครับจึงเป็นอาวุธชิ้นสำคัญที่สามารถทดแทน7เทพโจรสลัดได้อย่างดิบดีไปต่อเรื่องที่7นะครับมีการเปิดเผยว่ามหาสงครามนั้นยังไม่จบมหาสงครามเมื่อ800 ปีก่อนนะครับก็คือช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั่นเองมีการเปิดเผยว่าหลังจากความพ่ายแพ้ของจอยบอยไปนะครับหลังจากนั้นก็ก่อเกิดเป็นฝั่งรัฐบาลโลกแต่ปรากฏว่าสงครามนั้นยังไม่จบรอวันที่จอยบอยคนใหม่นั้นจะกำเนิดขึ้นเพื่อทำการจบสิ้นสงครามนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นตัวแปรที่สำคัญด้วยเพราะว่ามันเป็นตัวแปรที่เป็นการเปิดเผยนะครับแล้วก็เป็นการปูสู่เส้นทางนะครับในการจบมหาสงครามครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของโลกวันพีซและก็ไปต่อเรื่องที่ 8 มีการเปิดเผยถึงความแข็งแกร่งและการของความสามารถพลังผลปีศาจของจิวเวลรี่บอนนี่นั้นไม่ธรรมดาของจริงเลยคือก่อนหน้าเนี่ยความสามารถพลังผลปีศาจของบอนนี่เราก็คิดว่าเป็นการเพิ่มลดอายุเท่านั้นนะครับก็คืออายุของคนปรากฏว่ามันเทพไปกว่านั้นนะครับมันคือพลังผลปีศาจที่สามารถจินตนาการในสิ่งที่ตนเองนั้นอยากจะเป็นได้อย่างบอนนี่นั้นจินตนาการว่าตนเองนั้นอยากจะเป็นแบบเทพนิกะก็จินตนาการได้ว่าตัวเองนั้นเป็นเทพนิกะนะครับคือมันเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่โคตรของโคตรขี้โกงเลยนะครับคือบอนนี่นั้นสามารถซัดผู้เฒ่าได้อะคิดดูแล้วกันว่าเก่งแค่ไหนด้วยอายุเพียงแค่เท่านี้นะครับกับความสามารถที่โกงสุดๆเลยลำดับต้นๆของเรื่องวันพีซไปแล้วล่ะสำหรับความสามารถพลังผลปีศาจนี้แล้วก็ไปต่อที่เรื่องที่ 9 กับการเปิดเผยอดีตที่เลวร้ายของบาโทโลมิวคุมะอีกหนึ่งเรื่องราวสุดพีคในภาคเอ็กเฮดที่เราได้เห็นนะครับการย้อนอดีตไปนะครับการเปิดเผยเรื่องราวสุดพีคของคูมะที่คูมะก่อนหน้านี้นะครับชีวิตนั้นก็แสนรันทดเหลือเกินนะครับก็ผ่านความยากลำบากมานะครับจะมีเมียทั้งทีก็ไม่กล้ามีเพราะตนเองนั้นเคยเป็นทาสมาก่อนจนในท้ายที่สุดนะครับก็นั่นแหละอย่างที่เราเห็นนะครับก็โดนไปนะครับแต่ท้ายสุดแล้ว คูมะนั้นก็ต้องสละตนเองเพื่อช่วยเหลือนะครับลูกของตนเองอย่างจิวลี่บอนนี่ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกจริงๆแต่คูมะนั้นก็รักเหมือนลูกจริงๆเลยนะครับชีวิตคูมะมันโคตรเศร้าเลยนะผมไม่ติด top tier เลยกว่าความเศร้านะครับชีวิตของคนคนหนึ่งในเรื่องวันพีซคือผมสามารถให้เป็นอันดับที่1ได้เลยได้นะในตอนนี้นะครับคือชีวิตมันเศร้าจริงๆชีวิตของคูมะนั้นนะครับที่มันโหดร้ายมากๆและเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและไปต่อที่เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 10นะครับกับเหตุการณ์น้ำท่วมโลกอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าความแข็งแกร่งความโหดของท่านอิมนั้นไม่ธรรมดาเพราะท่านอิมนั้นมีอาวุธโบราณและพยายามนะครับจะยิงตุ้มๆเนี่ยเพื่อทำการทำลายล้างโลกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะยิ่งยิงไปปั๊บน้ำทะเลนั้นก็สูงขึ้น1เมตรโดยอิมนั้นตั้งเป้าว่าจะทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อน้ำท่วมโลกเพื่อทำการลดล้างประชาชนลงไปจุดนี้เป็นความสำคัญเลยนะครับถึงความแข็งแกร่งของอิมนะครับที่สามารถชี้นิ้วสั่งการได้เลยนะครับให้โลกใบนี้นั่นจะยังสามารถอยู่รอดได้หรือเปล่านะครับด้วยเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นก็ทั้งหมดนี้เป็น 10 เรื่องสุดพีคที่มีการเปิดเผยในภาค Egghead นะครับผมพยายามเอาเรื่องที่มันมีความเชื่อมโยงกับ Egghead นะอย่างเช่นเรื่องราวของปู่กราฟเนี่ยผมไม่ใส่มาเพราะว่ามันไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงกับ Egghead แต่เรื่องราวอย่างอื่นนั้นใส่มาทั้งหมดเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะสำหรับคลิปนี้จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับกับการรวบรวมนะครับเรื่องราวสุดพีคในภาค Egghead และทุกคนคิดว่าเรื่องไหนมันพีคที่สุดเลยนะครับในใจของคุณก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยเชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างและกันที่ทุกคนนั้นเฝ้ารอในการรับชมนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับและตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งทะยานไป1ล้านซับแล้วใกล้อีกนิดชิดอีกหน่อยแล้วฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ